สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลค่ะ เฮียนอนเผาตาถาจังเลยเนาะ ไม่ได้ขึ้นอัน ไปหาผักหวาน เจ้าก็นอนเผาตาถาทั้งสองตัวค่ะ
มันนอนเฝ้าตลอดนั่นแหละ ซุกมันหนีมันก็ไม่หนี
แต่ว่าอันนี้อันนี้มันบริเซิงนะตาถาเนี่ยอันนี้ยับเข้ามานะ นะไม่เซิงมันเซิงอยู่ตรงไหน ไม่เชิงหรอพี่กกสาวพี่ นะเจ้ามาแลเลยไหม ไม่ได้ ยาย คุณคุณน้องจำลองจะมาถามคุณพี่เตี้ยอึ่งยืนค่ะ เอาเอาเอา พรุ่งนี้เขาจะเลือกผู้ใหญ่บ้านแล้วคุณพี่เห็นต่างว่ายังไง คุณพี่ชอบเบอร์ไหนหรือไม่ชอบเบอร์ไหนคุณพี่ก็อยู่ในใจอยู่แล้วแต่ว่า รอลุ้นพรุ่งนี้ ตื่นเต้นไหม
มันก็อย่างว่านั่นแหละมันก็
ใครเป็น
ญาติก็ญาติทั้งหมดมันเราก็พูดยากเรื่องแบบนี้
อืม ทางนู้นก็ญาติบ่
ใช่มันก็ญาติหมดนั่นแหละญาติ
ทางนี้ก็ญาติ
ใช่ไม่ใช่ว่าญาติ ตามคานกันมาหรอกมันญาติในเสื้อสาย
อืม
เป็น
ในเชื้อสายญาติ
ญาติในเสื้อสาย
ในเชื้อสายญาติเจ้าเนาะ
ในตระกูลนะ
แล้วเจ้าจะรุ่นเบอร์ไหนพรุ่งนี้
โอ้ยข้อก็ยัง ลุ้นเบอร์ไหนข้อก็มันก็ญาติทั้งหมดเนาะ
อืม
เราก็พูดไม่ได้แบบนี้แหละรุ่นรุ่นแต่ว่ารุ่น รุ่นก็รุ่นอยู่เพราะว่าคนนี้ก็ญาติคนนั้นก็ญาติแล้วก็ มันไม่ได้ขึ้นแก่ตาถาเด้อ
อืม
เรื่องแบบนี้มันขึ้นอยู่กับ คนส่วนมากใครจะไปขีดให้ใครก็ อันนี้ก็เราก็ ลุ้นเอาเองเนาะ มันก็ขึ้นอยู่กับคนหลายคน
แล้วยายอยากจะถามเจ้าเลือก เลือกเบอร์ไหนก็ อ่าให้ชาวบ้านพัฒนาอยู่บ่
อ้าวเราก็จะให้เป็นอย่างนั้นแหละ
อืม
เขาก็น่าจะคิดเขาก็น่าจะคิดแล้ว ว่าเป็นยังไงยังไง พัฒนาแบบไหนแบบไหนเขาก็อาจจะคิดแล้ว
แต่ถ้าถ้าเกิดว่าทั้งสองเบอร์นี้ได้ก็ ดีใจหรือเสียใจถ้าได้
โอ้ย มันก็ดีใจนะทุกคนนั่นแหละแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับ คนทางหมู่บ้านนี่แหละ
อืม รวมทั้งตาถาด้วยมา
ว่าเขาจะเทคะแนนไปให้ข้างไหน
อืม
ได้เยอะได้น้อย เราก็มาลุ้นเอาตอนนั้นแหละ
อืมแต่ในใจนี่เจ้าอยากได้คนดีหรือคนคนชั่ว
เอาก็ธรรมดาแล้วเนาะคนเราก็ใครจะไปอยากได้คนไม่ดีเนาะ
อืม
เขาก็น่าจะ คิดไม่แตกต่างกันหรอก คนนะ เขาก็อยากได้คนดีทั้งนั้นแหละ
มาอยู่ในจุดนี้แล้ว อ่า พี่เตี้ยนะคิดยังไงดีใจกับลูกๆหลานๆบ่ หรือยังไง เห็นต่างยังไงบอกมา
เอาเราก็ ก็ดีใจหมดเลยล่ะคนไหนได้คนไหนไม่ได้ก็เขาก็น่าจะ
ถ้าเบอร์หนึ่งได้ แล้วก็เบอร์เบอร์สองไม่ได้ หรือถ้าเบอร์เบอร์สองไม่ได้ เบอร์หนึ่งได้เจ้าเสียใจไหม
โอ้ย มันก็เรื่องอย่างนี้มันก็ ถ้าใคร มาลงอย่างนี้มันก็เขาก็ต้องน่าจะทำใจแล้วตถาพูดนะ
เออเออ
มันเป็นไปไม่ได้จะได้สองเบื่อ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าได้สองเบอร์ ระหว่างเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองเนี่ย ถ้าเบอร์สองได้ เบอร์หนึ่งไม่ได้ แต่ถ้าเบอร์หนึ่งได้ เบอร์สองไม่ได้ เจ้าจะเสียใจไหม
โอ้อันเรื่องแบบนั้นบอก
อืม
เรื่องแบบนั้นเราก็ เราก็ดีใจถ้าคนไหนได้คนไหนไม่ได้ก็ คนไหนไม่ได้ก็ อย่างว่านั่นแหละ มันก็เรื่องแบบนี้เขาก็น่าจะทำใจแล้ว
อืม
เพราะว่าเหมือนกับอะไร ก็เห็นอยู่ที่เขามาลงคะแนนไม่ว่าสจสสเนาะมันก็เป็นธรรมดา คนอาจจะลงเยอะก็ไม่ได้หมดนั่นแหละมันก็มีที่คนตกแล้วก็คนได้ มันก็มันก็มีแค่สองอย่างเท่าเท่านั้นเอง
อืม แต่ว่าเราก็ลุ้นทุกทุกเบอร์เนาะ
ใช่
เราต้องลุ้นทุกเบอร์ เพราะว่าเราบ้านบ้านน้อยไม่ใช่บ้านใหญ่ คนไหนได้ เบอร์หนึ่งได้เบอร์สองได้
เราก็ คนไหนได้แล้วก็
ก็ดีใจ
ยินยินดีด้วย
อ่า
คนไหนไม่ได้ก็ก็อย่างว่าล่ะตถาก็ไม่อยากพูดว่าคนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้เนาะ
อ่า
คนเรามันก็ ถ้าลงแล้วถ้าลงสมัครแล้วเขาก็ มันก็หวังทุกคนนั่นแหละ
อืม
เราคิดเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เขาก็ต้องหวังทุกคนนั่นแหละแต่ว่าเขาก็ ต้องทำใจและคนไหนก็ ก็อย่างว่าแหละ มันไม่ได้ผู้ใหญ่สองคนเนาะบ้านเดียวกัน
อืม
ไม่ใช่ว่าหมู่บ้านเยอะถ้าเป็นหมู่บ้าน แยกเป็นสองหมู่บ้านเลยสองอะไรคน มวลชนเยอะแล้วก็ บางหมู่บ้านก็สองผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะเขาเขาก็อาจจะแยกได้แต่ว่าบ้านเราบ้านเล็ก มันก็เขาก็เอาคนเดียว แต่ว่าลุ้นมันก็ต้องลุ้นด้วยกันนั่นแหละ
อืม
ใครที่ลงสมัครแล้วก็ ก็ต้องบืนที่สุดว่าง่ายก็บืนไปที่สุดได้ไม่ได้ก็
บืน เขาจะรู้ไหมว่าบืนคืออหย่าง
บืนบืนก็เหมือนกับว่า
ปีนเกลียว
ลุ้นไม่ใช่ปีนเกลียวลุ้นลุ้นทุกคนที่คนมาสมัครเนาะได้ไม่ได้ก็มันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง มันก็
กินข้าวหรือยังหมาเจ้าน่ะ
ไม่ได้ขึ้นกับคนสองคนสามคนเนาะ คนทั้งหมู่บ้าน
อืม
เรื่องแบบนี้
แต่ในที่สุด เราต้องยอมรับความเป็นจริงว่าเบอร์ไหนได้หรือไม่ได้เนาะ
ใช่
อ่า เรา
มันก็ มันก็คนที่มาลงแล้วก็เขาก็ต้องทำใจได้
โอเคเข้าใจแล้ว แต่ความคิดเห็นของเจ้าเนี่ยใครได้ก็ดี เบอร์หนึ่งเบอร์สองได้ก็ให้พัฒนาหมู่บ้านเนาะ
ใช่
อ่า มีอะไรก็ต้องปรึกษากัน ความคิดเห็นของเจ้า ในความคิดเห็นของตาฐาน่ะ
เพราะว่า
ก็ก็มีแบบนี้ค่ะ
ที่จริงแล้ว ตาถาก็ไม่ใช่อยู่ที่บ้านกกอกอย่างเดียวนะ
เอาจะไปอยู่กับไผเมียน้อยเต
ตาถาก็เคยไปอยู่
เจ้าเคยไปอยู่กับเมียน้อยฉันบอก
ไม่ใช่
ว่าดีๆเด้อ
เคยไปอยู่ตาม ตามทุ่งเนาะแต่ก่อนนะอยู่ที่นู่นแถวนาเกแถวอะไรนั่นเขาปัดซุมปัดอะไรเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่า เออบ้านเราก็เรียกว่า ไปรวมตัวกันที่ผู้ใหญ่เรียกผู้ใหญ่ประกาศว่าประชุมเนาะ ประชุมโครงการนั้นโครงการนี้ก็ ตาถาก็ไปเห็นเยอะอยู่ไม่ใช่ว่าเห็นแต่บ้านอย่างเดียวตาถาก็ไปอยู่ที่นู่นก็สี่ห้าปีเนาะ ไปแล้วก็ตาถาก็ ยามเขาเรียกประชุม
ยาม
ประชุมแล้วก็เขาเขาก็ อะไรมีปัญหาอะไรเขาก็เอา กันในที่ประชุมนั่นแหละ
อืม
จะเถียงกันจะช่อกันหรืออะไรก็เขาก็เอามาตรการคนส่วนใหญ่
อืม
ที่ยกมือสนับสนุนหรือคนไหน ยกมือเสียงน้อยเสียงเยอะเขาก็เอาที่นั่นแหละ
อืม
สุดแล้วสุดเรียกร้องแล้วก็ ฝ่ายเยอะก็ มีคะแนนนำเขาก็เอาเอาที่นั่นแหละเป็นที่ตั้งแล้วเขาก็ไม่ได้พูดอะไรเลยนะเขาพูดเขาเถียงกันหรือเขา พูดอะไรกันเขาพูดที่ประชุมจบแล้วก็คือจบเขาไม่ได้เอา
อืม
มาสนใจอีก เรียบร้อยในตรงนั้นแล้วก็ สุดในตรงนั้นแล้วก็ แล้วไปเลย ก็ พวก น้อยก็ ยอมรับไป
ความเห็นส่วนน้อย
ใช่
แหมพวกน้อย พูดก็ไม่ถูกกูงง
มันประปั๊มเป๋อเนาะ เขาก็เอามติส่วนใหญ่นั่นแหละ
อืม เออโอเคตาถาความคิดเห็นแบบนี้เนาะแล้วสุดท้ายมาดามนี่จะถาม จะมาถามพี่เตี้ยว่า อ่าวันไหนเจ้าคิดจะเลิกกับค่อยหรือเปล่า
คงคงจะไม่เลิกหรอกเนาะ
ทำไมถึงไม่เลิก
เอามันก็ ทำยังไงเนาะ มันก็ เราเลือกแล้วเนาะก็ทำยังไงได้
ก็มีคนถามว่าอ่าตาถาอ่าตาถาเป็นคนดีทำไมตาถามาชอบอยู่กับยายรองปากหมาค่ะวะ
อ้าว มันก็คนเรามันก็อย่างว่าแหละเนาะ คนทุกคนนะก็มีดีไปคนละอย่างเนาะแตกต่าง
แต่แต่ว่าเจ้านี่ไม่เคยคิดกับไม่เคยคิดเลิกกับค่อยแม่นบอก
ไม่
โอ้แต่คนอื่นเขาให้เลิกเจ้าจะเลิกไหมคะ
ใครบอกให้เลิก
อ่าคนอื่นอะ ไม่เลิก
มีมีอยู่บอกคนให้เลิก
มีอยู่เจ้าก็บอกไปสิมีคนให้เลิกแต่ค่อยไม่เลิกกับยายจำลองค่อยเลิกแต่ผ้า
โอ้ย มันมันไม่ใช่ว่า เลือกเลือกอะไรเลือกเสือเลือกอะไรนะ
อืม
ที่ปูแล้วก็จะไปเลือกพับนะมันมันไม่
มีคนเขาเขาหามันไส้ว่าตาถาดีแต่ยายลองปากหมาเลิกกันเถอะเขาบอก
อ้าว
ก็ไม่เป็นไรค่ะค่อยถามความคิดเห็นเจ้าแค่นี้เจ้าโบเลิกก็คือโบเลิก คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายด้วยค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย thank you.